ในทุกๆเช้านะคะพี่อ้อก็จะมาเตรียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เอ่ยต้องบอกว่าสวยไหมล่ะ ถูกใจไหมล่ะ ทุกอย่างนะคะ เลือกให้อย่างดีคัดสรรพิเศษเพื่อให้ลูกค้าที่น่ารักของเรา อย่างคันข้างหลังนี้นะคะ วันนี้ลูกค้าซื้อ4ประตูยกสูงเกรด M นะคะ ตัวท็อปเลย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็ดูแลเต็มที่นะคะ หลังจากที่ลูกค้าเดินทางมาถึงโชว์รูมนะคะ เซลล์พี่อ้อก็จะนำรถนะคะ มาจอดในจุดส่งมอบรถนะคะ เพื่อให้ลูกค้าของเรานะคะ ตรวจรถดูรถก่อนนะคะ ว่ารถที่ได้เนี่ยตรงสเปคตรงรุ่นของแถมครบไหม เพื่อที่เวลาเซ็นเอกสารนะคะ ลูกค้าจะได้เซ็นว่าครบนะคะ ได้ถูกต้องโดยที่ต้องตรวจรถก่อนทุกครั้งและทุกคันค่ะ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ พี่อ้อต้องเปิดฝากระโปรงเพื่อดูเลขเครื่องเลขตัวถังนะคะ ว่าเอกสารของเรากับตัวรถเนี่ยส่งมอบรถถูกคันไหม เคยเจอกันไหมคะ ออกรถไป1คัน แต่เป็นรถอีก1คัน ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้จะไม่มีทางเกิดกับเซลล์พี่อ้อแน่นอนค่ะ คุณแม่ด้านนึงค่ะ แบบหอมที่สุดเอาที่แบบที่หอมที่สุดเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะคะ โอเค โดนกำมะหยี่บังเราก็เปิดไว้ แล้วก็ปิดแค่นี้สนิทเลยนะคะ แอร์หลังนี่ เลื่อนตรงนี้เห็นไหมคะนี่มีปุ่มเห็นไหมเลื่อนขึ้นแค่นี้ก็เย็นแล้วค่ะชาร์จแบตได้นะคะ ก่อนเขาขึ้นไปเราลงเลย แค่นี้เปิดยังไงก็เปิดไม่ออกนะคะ จำแล้วคราวนี้คือ
จำแม่นเลย
ใช่ไหมคะ
จำแม่นเล่น TikTok ยายเล่นไม่เป็น
ต้องบอกว่าหุ่นดีทั้งบ้าน ไม่อ้วนค่ะ กดไลค์หน่อยแม่ไม่ต้องก็ได้มือแม่แน่นแล้ว บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายมองกล้องนี้บ๊ายบาย หลังจากเซลล์พี่อ้อนะคะ ส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงกันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาส่งเอกสารแจ้งขายนะคะ ทางโชว์รูมของเรานะคะ เน้นย้ำเรื่องการบริการนะคะ ใบหน้านะคะก็จะเป็นการให้คะแนนของที่ปรึกษาการขายนะคะ ว่าบริการลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ลูกค้าก็สามารถใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ แต่ส่วนมากพี่อ้อจะบอกว่าเต็ม 10 นะคะ อันต่อไปนะคะ ข้างในจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของลูกค้าข้อมูลส่วนตัวนะคะ อาชีพอะไรจบวุฒิอะไรรายได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ซื้อรถคันนี้เป็นคนแรกไหมซื้อเพิ่มเติมหรือซื้อทดแทนไหมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใบนี้นะคะก็จะเป็นใบแบบฟอร์มส่วนลดนะคะ ในกรณีลูกค้ามีส่วนลดครอบครัว ISUZU นะคะ หรือบางท่านนะคะ จองรถตั้งแต่ก่อนที่แคมเปญย้ายใหญ่หมดอะค่ะ ก็จะทำส่วนลดตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ใบสุดท้ายนะคะ ก็คือเอกสารความยินยอมให้เก็บรวบรวมใช้ และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ทางนี้เราก็จะมีให้ลูกค้าเซ็นยินยอมในวันรับรถเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรถยนต์ ISUZU สักคันนะคะ อย่าลืมทักหาเซลล์พี่อ้อนะคะ หรือโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 087 676 4755 นะคะ พี่อ้อพร้อมรับสาย 24 ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมโทรมาหากันนะคะ